สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านล่าสุด 23 เมษายน 2563 กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอแจกเงินช่วยเหลือเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนวงเงิน 1.35 แสนล้านบาทค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ออกใหม่กันนะคะ ด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรตามจำนวนทะเบียนเกษตรกร ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 9 ล้านทะเบียนเกษตรกรเสนอวงเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนหรือ 15,000 บาทต่อทะเบียนเกษตรกรค่ะ โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ 23 เมษายน 2563 นี้ ซึ่งมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินงบประมาณ 135,000 ล้านบาทโดยโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ค่ะสำหรับการลงทะเบียนขอรับเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า 10 ล้านคนเป็นเกษตรกรดังนั้นการหารือกับคณะกรรมการเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ชี้แจงระบบการลงทะเบียนเกษตรกรว่าการลงทะเบียนผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียน ได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วย ทำให้ในจำนวน 10 ล้านคน ระบบ AI ระบุว่ามีอาชีพเป็นเกษตรกร แต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ 3-4 ล้านคนเท่านั้น ที่เป็นเจ้าของทะเบียนเกษตรกร ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่เมื่อประกาศพรก.กิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงัดลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้ การนำผลผลิตออกไปขายเป็นไปได้ด้วยความลำบาก หากพิจารณาโดยลึกแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็จะไม่เป็นธรรมเมื่อเทียบกับกลุ่มอาชีพอื่นค่ะต่อไปนี้การช่วยเหลือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในมาตรการดังกล่าวจะช่วยตามรายทะเบียนที่มีประมาณ 9-10 ล้านทะเบียนเท่านั้น ไม่นับเป็นจำนวนรายซึ่งมีมากกว่า 16-17 ล้านราย แบ่งเป็นที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร 6.1 ล้านทะเบียน ประมงไม่เกิน 1 ล้านทะเบียนปศุสัตว์ 3 ล้านทะเบียน ซึ่งจะอัปเดตทุกรอบการผลิตค่ะ นายอนันต์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการช่วยเหลือดังกล่าวเป็นภาวะที่ได้รับกระทบจากโควิด -19 เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกร ทั้งชาวสวนปาล์มสวนยางข้าวมันสำปะหลัง ซึ่งยังเดินหน้าประกันรายได้ต่อไป นอกจากนี้เกษตรกรอาจได้รับมาตรการฟื้นฟูเพิ่ม ในกรณีที่ผลผลิตได้รับความเสียหายจากธรรมชาติและอื่นๆค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมเสนอแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร รวม 15,000 บาท ในวันที่ 23 เมษายน 2563 ค่ะ หากมีความคืบหน้าเป็นอย่างไร ทางช่องจะมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ